สวัสดีครับ วันนี้มาดู รถไถคูโบต้า เอ็ม เก้าพัน นะครับ ครับคันนี้ คูโบต้า เอ็ม เก้าพัน เก้าสิบ แรงม้าเทอร์โบนะครับ อันนี้เทอร์โบโรงงานนะครับ สภาพสี เดิมทั้งคันนะครับ สี ล้อ ต่างๆนะครับ เอ็ม เก้าพัน นะครับ จะมีเวทถ่วงหน้าด้วยนะครับ จะมีหกลูกนะครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ สี่สูบเทอร์โบ ปั๊ม ดีเซล เป็นปั๊มใหญ่นะครับ เป็นปั๊มแยกนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็น แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้เกียร์หลักมีสี่เกียร์นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ เป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับ นี้ก็เป็น low high นะครับ ตรงนู้นก็เป็น four wheel นะครับ สภาพ ดูดีมากครับ สีเดิมยังสดนะครับ คันนี้เป็นรถที่ประกอบในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็น รถที่มาจำหน่ายศูนย์ไทย เป็นรุ่นแรกๆนะครับ นี้ประกอบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ก็ล้อหน้านะครับ จะเป็น เบอร์ สิบสองจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ สิบสองจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ ล้อหลังนะครับ นี่ครับ ล้อหลังจะเป็น สิบแปดจุดสี่ ขอบ สามสิบ นะครับ จะมีเวทถ่วงล้อด้วยนะครับ เวทถ่วงล้อขนาดใหญ่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ สภาพเดิมมากครับ ก็ซีลล้อไม่รั่วนะครับ ตัวนี้ พี ที โอ ไม่เคยปั่นนะครับ คันนี้ เจ้าของไม่เคยปั่นเลยนะครับ ดูสภาพรวมๆ ยางก็พอใช้นะครับ ดอกก็ ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ล้อหน้าก็เช่นกันนะครับ อันนี้เครื่องสภาพเครื่องนะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบายนะ ไฮดรอลิกนะครับ ปกตินะครับ โฟร์วินใช้ได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันไปฝั่งนู้นนะครับ ส่วนผานก็จะเป็นผานหกช่วงยาวนะครับ ผานหกใบยี่สิบหกช่วงยาวครับ เดี๋ยว มาฟังเสียงกันเลยครับ นี้สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับสตาร์ทเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากครับ นิ่มๆเลยครับ ควันไม่มีนะควันไม่ไหลนะครับ ครับ ควันไม่ไหลนะครับ ครับเครื่องนิ่มมากครับ นะครับ ดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกยังดีนะครับ เสียงเงียบมากครับ คันนี้ทำงานเงียบมากนะครับ เฟืองท้ายยังดีนะครับออกตัวไม่มีกึกกักนะครับวิ่งนิ่มครับ ไม่หอนเลยนะครับเงียบมากครับ สำหรับท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ ครับ หาไปใช้ไม่ผิดหวังครับคันนี้ สภาพเดิมๆนะครับขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจมาดูรถได้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า นะครับ ดูสีนะครับดูใกล้ๆนะครับ สียังสดอยู่นะครับ ดูระบบไฮดรอลิกนะครับดับเครื่องแล้วนะครับ ครับด้านหน้านิ่งเลยนะครับ ดูนะ ดูระบบ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทดลองขับก่อนได้ครับ ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ทดลองขับได้ครับ รับรองว่านิ่มแน่นอนครับ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ครับ ไม่แพงครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ